สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องเลยคลิปปาร์ตี้แล้ววันนี้เราจะมากำจัดศัตรูหัวใจกันเหมือนเดิมนะ อันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะทุกคน แต่ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดคลิปก่อนก็แล้วกันนี่เห็นไหม คือฉากลิงโทนเกม Sakura Killer Simulator เปลี่ยนไปจากเดิมแล้วทุกคนนี่ คือเปลี่ยนไปมากเลยนะทุกคนนี่ วันนี้คือคนนี้เลย คนที่1 2 3 4 5 5แล้วทุกคน นางคนนี้บอกว่า ไปดูในนี้มาบอกว่า คนอื่นหรือบางคนเนี่ยจะอิจฉานางเพราะว่านางรวยมาก มองจากรถที่นางขับมาแล้วเนี่ย อย่างรวยเลยทุกคนมานางรวยมาก แล้วอย่างหนึ่งนะเขาเปลี่ยนรูปฉากริงโทนมาแล้วเดี๋ยวเราจะดูกันไปเรื่อยๆนี่ ฮ่าฮ่าฮ่านางรวยมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะนางไม่ได้เป็นเด็กแว่นแล้วนะทุกคน นางเนี่ยเปลี่ยนมาจากเด็กแว่น กลายเป็นเด็กสวยหรูแล้วจ้า คือนางแบบอะไรก็ไม่รู้ทำไมรวยขนาดนี้คือ ไม่ต้องไปฉาเยาะเย้ยอะไรเขานะทุกคนไม่ต้องไม่ต้อง อันนี้คือเธอทำท่าอะไรเนี่ยรูบี้ นางคนนี้ชื่อรูบี้ราโอ้ยอ่านไม่ออก โอ้นางคนนี้สแลนเป็นมากเวอร์เลยเนาะโอเค เดี๋ยวเราเข้าเกมกันดีกว่าทุกคนเกมหน้าต่างของเกมเปลี่ยนไปอีกแล้ว มีหน้าจอให้เราผุดขึ้นมาแล้วดูสิ ผมเรายังสวยขึ้นกว่าเลยดูสิ แต่ก็สวยอยู่นะ มันก็คล้ายๆเกมเกมนึงนี่แหละ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูศัตรูหัวใจ คนนี้กันเลยนะทุกคน นางเป็นใคร ได้ยินว่านางจะมาปรากฏตัวนานนิดนึงนะเพราะว่านางอยู่ไกลมากเลยนะบ้านตัวเองอะ แต่ว่า เขาก็ได้เปลี่ยนมาว่านางจะเดินออก นางจะเดินมาโรงเรียนเองเลย อะไรเนี่ย ไม่เมื่อยขาหรอ เออน้องไม่เมื่อยขาหรอ ระวังเดินรถชนนะ เออไม่เมื่อยขาเลยอันนี้คือ โรงเรียนเราก็ไม่เปลี่ยนไปอะไรเลยนะ นางคนนี้บอกว่าจะฆ่ายากมาก เพราะว่า มีเพื่อน นางเนี่ย เพื่อนนางเนี่ย มีทั้งหมด5คนเลยนะ อ่ะ แล้วนางอ่ะฆ่ายากมากเลยทุกคน เออไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ นี่เกมเนี่ยพัฒนาการฆ่ายากมากแล้วหรอ เกมอะไรเนี่ย ยากมากเลยทุกคน คือเราต้องทำภารกิจ ให้หมดเลยนะทุกคนจนกว่าจะจบเกมนี้นะ ถ้าจบแล้วเราจะไม่สามารถเราก็เล่นตามปกติคนนางมีเพื่อนมาอีก3คนแล้วเราจะ ทำยังไงกับนางนี้ คือเพื่อนทั้ง3คนนี้ นางอ่ะ มาเนี้ยเหรอ มาเนี้ยทุกคน มารับเชิญเจ้าหญิงคนนี้หล่อแหม นิสัยแย่มากเลยเนาะเพื่อนคนนี้เราจะฆ่านางแต่ฆ่าไม่ได้โอเค เราจะไล่นางแต่ว่าเราต้อง ทำการทำ quest ให้หมดก่อนนะทุกคนเดี๋ยวคลิปจะตัดภาพไปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกิน เอ๊ะหรือว่าเราจะไม่ตัดนั้นเดี๋ยวเราจะตัดไปทีละคน2-3คนก็พอนะเนี่ย เราสามารถถ่ายเพื่อนไปได้เนาะ เราสามารถถ่ายไปได้ นั้นเดี๋ยวเราเอาเพื่อนทั้งสองคนนี้นะ เอาไงดี น้องไม่รู้จะเอาไงดี นั้น เราทำ quest ไปให้หมดก่อนก็แล้วกันเนาะสายแล้วว่าทำไมเพื่อนหายไปก็นี่เลยนะจ๊ะ ไม่เข้าไม่เข้า เอาล่ะทุกคนตอนนี้นางตายแล้ว มาเดี๋ยวเราจะทำการลากศพนางไปเลยนะมา ไม่อุ้มหรอกเพราะว่าเราจะลากศพนางไปเป็นพิธี เอา ไม่มีที่วางศพแล้วไปปล่อยที่สระว่ายน้ำเลยมะ คิดว่าก็ดีนะไปปล่อยที่สระว่ายน้ำเลยโอเคไปเดี๋ยวเราจะไปที่สระว่ายน้ำกัน เราจะแอบปล่อยนางไปไว้ที่สระว่ายน้ำบันไดต้องบันไดด้วย ปล่อยในน้ำไปเลยปะก็อ้างว่านางจมน้ำตาย เอ๊ะก็อ้างว่านางจมน้ำตายมันก็ไม่ดีเนาะนั้นเดี๋ยวเราจะปล่อยนางที่สระว่ายน้ำหน้าห้องตรงนี้เลยมาโหทุกคน โห เขาจะเห็นกันไหมเนี่ย เฮ้ยประตูก็เป็นแก้วเขาจะเห็นกันไหม เราไม่หวั่นไม่ไหวนะทุกคน เราต้องมาดูกัน ถ้ามีคนพบศพตอนนี้นะก็บอกโอ้ my god มากและมหัศจรรย์มากไปที่สระว่ายน้ำได้เร็วขนาดนั้นเรากด A ทำไมเนี่ย กด A คือใช้ jetpack นะทุกคน โอ้บรรยากาศหน้าโรงเรียนตอนนี้ สบายมาก ตอนนี้ทำไม หน้าตาเรามันมืดหมองขนาดนี้มีให้เรากดตัว8เพื่อเราจะได้หัวเราะอ๋อคลายสติเนี่ยนะเฮ้ยเกมเนี้ยมันมีอะไรดีกับการคลายสติของเราเนี่ย มันแบบว่าแปลกมากโอเคปล่อยให้หัวเราไปก่อนถึงแม้เราจะไม่ได้ ใช้การกดหัวเราะมานานแล้วเนาะ ก็มาดูกันผมทรงนี้สวยนะเนี่ย เขาอัปเดตผมมาให้สวยกว่าเดิมไงทุกคน เริ่มชอบทรงนี้แล้ว เกมนี้ชื่อ Sakura Killer Simulator นะใครยังไม่รู้บอกไปก่อนเลยโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าเรียนกันเดี๋ยวเราไปปิดคลิปตรงนั้นแหละมาเดี๋ยวเราต้องไปเข้าเรียนแล้วทุกคนเดี๋ยวมันจะ8 โมงแล้วมา โอเคครับสำหรับใครที่ ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเลยคลิปปาร์ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ คนที่5มาแล้วเหลืออีกกี่คนเนาะน่าจะเหลืออีก3คนนะ อย่าลืมติดตามเกมนี้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ